แนวข้อสอบความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิชาการศึกษาชุดที่ 6 นะครับ แนวข้อสอบความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิชาการศึกษาชุดที่ 6 นะครับ ข้อ 1 ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่หลักองค์ 4 แห่งการศึกษานะครับกไก่พละศึกษาขอไข่พุทธิศึกษาคอควายจริยศึกษางองูนะครับมนุษยศึกษา เฉลยนะครับข้อนี้ตอบงองูนะฮะมนุษยศึกษานะครับไม่ใช่หลักองค์ 4 แห่งการศึกษานะครับเพราะว่าหลักองค์ 4 แห่งการศึกษาประกอบด้วยพุทธิศึกษาจริยศึกษาพละศึกษาและหัตถศึกษานะครับ ข้อ 2 ความรอบรู้ทางวิชาการที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตคือความหมายของข้อใดต่อไปนี้นะครับกไก่พละศึกษาขอไข่หัตถศึกษาขอควายจริยศึกษางองูนะครับพุทธิศึกษา เฉลยนะครับข้อนี้ตอบงองูนะครับพุทธิศึกษานะครับเพราะหลักองค์ 4 แห่งการศึกษานะครับคำว่าพุทธิศึกษาหมายถึงความรอบรู้ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตการศึกษาและการเรียนรู้นะฮะ ข้อ 3 ความรู้และทักษะในการทำงานมีทัศนคติที่ดีต่องานคือความหมายของข้อใดในต่อไปนี้นะครับกไก่พละศึกษาขอไข่หัตถศึกษาขอควายจริยศึกษางองูนะครับพุทธิศึกษา เฉลยนะครับข้อนี้ตอบขอไข่นะครับหัตถศึกษานะฮะเพราะหลักองค์ 4 แห่งการศึกษาคำว่าหัตถศึกษานะครับจะหมายถึงความรู้และทักษะในการทำงานมีความคิดสร้างสรรค์มีทัศนคติที่ดีต่องานนะครับและเห็นคุณค่าของการทำงานนะฮะ ข้อ 4 นะครับการมีสุขภาพที่แข็งแรงและออกกำลังกายอย่างเหมาะสมนะครับคือความหมายของข้อใดต่อไปนี้นะฮะกไก่พละศึกษาขอไข่หัตถศึกษาขอควายจริยศึกษางองูนะครับพุทธิศึกษาเฉลยนะครับข้อนี้ตอบกไก่นะครับพละศึกษานะฮะเพราะหลักองค์ 4 แห่งการศึกษาคำว่าพละศึกษาหมายถึงการมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับการกินอาหารที่ถูกต้องและการออกกำลังกายให้เหมาะสมรวมถึงความสะอาดและการสุขาภิบาลที่ดีด้วยนะครับ ข้อ 5 การมีศีลธรรมที่ดีมีจิตสำนึกที่ดีต่อส่วนรวมคือความหมายของข้อใดต่อไปนี้นะครับกไก่พละศึกษาขอไข่หัตถศึกษาขอควายจริยศึกษางองูนะครับพุทธิศึกษา เฉลยนะครับข้อนี้ตอบคอควายนะครับจริยศึกษานะฮะเพราะว่าหลักองค์ 4 แห่งการศึกษาคำว่าจริยศึกษานั้นหมายถึงการมีศีลธรรมที่ดีมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่มีความสำนึกที่ดีต่อส่วนรวมนะครับ ข้อ 6 กิจกรรมปลูกฝังความรักชาติ ศาสตร์กษัตริย์ เป็นกลุ่มกิจกรรมในหมวดใดนะครับกไก่เป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนขอไข่เป็นกิจกรรมสร้างเสริมคุณลักษณะและค่านิยมคอควายเป็นกิจกรรมสร้างเสริมสมรรถนะและการเรียนรู้ หรือว่างองูนะครับเป็นกิจกรรมสร้างเสริมทักษะการทำงาน การดำรงชีพ และทักษะชีวิตเฉลยนะครับข้อนี้ตอบขอไข่นะครับเป็นกิจกรรมสร้างเสริมคุณลักษณะและค่านิยมนะฮะเพราะกิจกรรมปลูกฝังความรักชาติศาสตร์กษัตริย์เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มกิจกรรมในหมวดสร้างเสริมคุณลักษณะและค่านิยมนะฮะ ข้อ 7 กิจกรรมมัคคุเทศก์น้อยเป็นกลุ่มกิจกรรมในหมวดใดนะครับกไก่กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนขอไข่กิจกรรมสร้างเสริมคุณลักษณะและค่านิยมคอควายกิจกรรมสร้างเสริมสมรรถนะและการเรียนรู้งองูนะครับกิจกรรมสร้างเสริมทักษะการทำงานการดำรงชีพและทักษะชีวิตนะฮะเฉลยนะครับข้อนี้ตอบคอควายนะครับกิจกรรมมัคคุเทศก์น้อยเป็นกิจกรรมสร้างเสริมสมรรถนะและการเรียนรู้นะฮะเพราะกิจกรรมมัคคุเทศก์น้อยนั้นเป็นกลุ่มในกิจกรรมในหมวดสร้างเสริมสมรรถนะและการเรียนรู้นะฮะ ข้อ 8 กิจกรรมพัฒนาความสามารถด้านเทคโนโลยีเป็นกลุ่มกิจกรรมในหมวดใดนะครับกไก่กลุ่มพัฒนาผู้เรียนขอไข่กิจกรรมสร้างเสริมคุณลักษณะและค่านิยมคอควายกิจกรรมสร้างเสริมสมรรถนะและการเรียนรู้งองูนะครับกิจกรรมสร้างเสริมทักษะการทำงานการดำรงชีพและทักษะชีวิตนะฮะเฉลยนะครับข้อนี้ตอบคอควายนะครับกิจกรรมสร้างเสริมสมรรถนะและการเรียนรู้นะฮะเพราะกิจกรรมพัฒนาความสามารถด้านเทคโนโลยีเป็นกลุ่มกิจกรรมในหมวดสร้างเสริมสมรรถนะและการเรียนรู้นะครับ ข้อ 9 คุณครูดวงใจนะครับให้นักเรียนเนี่ยทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อวางแผนในการใช้เงินนะครับจัดเป็นกิจกรรมการเรียนรู้อยู่ในหมวดใดนะครับกไก่กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนขอไข่กิจกรรมสร้างเสริมคุณลักษณะและค่านิยมคอควายกิจกรรมสร้างเสริมสมรรถนะและการเรียนรู้งองูนะครับกิจกรรมสร้างเสริมทักษะการทำงานการดำรงชีพและทักษะชีวิตนะฮะเฉลยนะครับข้อนี้ตอบงองูนะฮะเป็นกิจกรรมสร้างเสริมทักษะการทำงานการดำรงชีพและทักษะชีวิตนะครับเพราะคุณครูดวงใจเนี่ยให้นักเรียนทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อวางแผนในการใช้เงินนะครับจัดเป็นกิจกรรมในการเรียนรู้อยู่ในหมวดสร้างเสริมทักษะการทำงานการดำรงชีพและทักษะชีวิตนะฮะ ข้อ 10 การจัดการเรียนรู้ตามทฤษฎีการเรียนรู้ของเบนจามินบูมนะครับและคณะได้จำแนกจุดมุ่งหมายการเรียนรู้เนี่ยเป็นด้านต่างๆต่อไปนี้ยกเว้นข้อใดนะครับกไก่ด้านเจตพิสัยขอไข่ด้านพุทธิพิสัยคอควายด้านทักษะพิสัยงองูนะครับด้านเชาวปัญญาเฉลยนะครับข้อนี้ตอบงองูนะฮะด้านเชาวปัญญานะครับเพราะการจัดการเรียนรู้ตามทฤษฎีการเรียนรู้ของเบนจามินบูมและคณะเนี่ยนะครับได้จำแนกจุดมุ่งหมายของการเรียนรู้เป็น3ด้านได้แก่ด้านพุทธิพิสัยด้านเจตพิสัยและด้านทักษะพิสัยนะครับ ครับนี่คือแนวข้อสอบความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิชาการศึกษาชุดที่ 6 10 ข้อนะครับแล้วพบกันใหม่ในชุดต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ